การตลาดแบบนี้ที่คนฉลาดเขาทำแล้วก็ใช้งบการตลาดน้อยสุดๆ ใครที่ใช้การตลาดแบบนี้เข้ามาในยุคนี้บ้าง เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ คนแรกค่ะก็คือ ซี เค Fastwork ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราหลายคนอาจจะยังไม่เคยรู้จัก Fastwork แต่ตอนนี้เนี่ยพูดถึง Fastwork ทุกคนนึกถึงหน้า ซี เค ขึ้นมาเลย และ ซี เค เป็นคนที่ทำ personal branding ได้ติดมากๆ และทำอย่างมีวินัยสุดๆ คนที่สองค่ะ คุณอูน Diamond Grains ค่ะ ก่อนหน้านี้เนี่ยเราอาจจะรู้จักแค่ Diamond Grains แต่เราอาจจะไม่รู้จักเจ้าของเอ่อหลายคนอาจจะรู้จักแบรนด์ Moleculogy ถ้าพูดชื่อผิดขออภัยนะคะ ก็คือตอนนี้ถ้าเกิดว่าพูดขึ้นมาทุกคนเนี่ยไม่ได้นึกถึงแค่แบรนด์ แต่ทุกคนนึกถึงคุณอูน Diamond Grains หรือจะเป็นแบรนด์อิงกุ อิงกุที่เป็นแบรนด์สกินแคร์ก็เริ่มต้นมาด้วยการเอาตัวเองเนี่ยออกมาให้ความรู้เรื่องส่วนผสมสารสกัดจนตอนนี้เกิดแบรนด์ออกมา และทุกคนที่พูดถึงอิงกุก็จะนึกถึงหน้าของ น้องอิงขึ้นมานะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยคือแค่ตัวอย่างนะ เราไม่ยกรวมไปถึงอดีตที่คุณตันภาสกรนทีที่เป็นเจ้าของอิชิตันเนี่ยที่มาจากโออิชิเนี่ยแล้วกลายมาเป็นอิชิตันเนี่ยเราก็จะนึกถึงหน้าคุณตันขึ้นมาทันที เพราะฉะนั้นต้องบอกว่าคนต่างๆเหล่านี้ค่ะเขามีงบในการทำการตลาดมหาศาล มีงบในการทำการตลาดเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะมาใช้การสร้าง personal branding หลักการแรกเลยนะคะ คนจะถูกเชื่อมโยงกับคนมากกว่าคนกับบริษัท คนกับตราสินค้าหรือคนกับสิ่งของ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่แต่ละคนออกมาพูดเนี่ยมาสร้างตัวตนแล้วยอดมันโตขึ้นเนี่ยเพราะว่าคนรู้สึกว่าชอบในตัวคนคนนี้รู้สึกเชื่อมโยงกับคนคนนี้ได้ เขาก็จะอุดหนุนเพิ่มค่ะ หลักการที่สองค่ะก็คือการรู้สึกเชื่อใจค่ะ การที่คนคนนึงเห็นหน้าคนคนนึงบ่อยๆเนี่ยมันรู้สึกว่าเออเขาก็ไม่ได้ออกมาขายของตลอดนะเออแต่ว่าเขามีอะไรขายนะเออเขาทำธุรกิจอะไรนะ มันเป็นการอยากรู้ พออยากรู้แล้วพอรู้เนี่ยก็รู้สึกว่าชอบคนนี้ไปแล้ว มันอยากจะอุดหนุน มันก็เลยทำให้ยอดโตขึ้นด้วยเช่นกันค่ะ อย่างที่สามค่ะ แต่ละคนเนี่ยก็จะออกมาแล้วก็นำเสนอหลักคิดต่างๆของตัวเอง แนวคิดวิธีคิดหลักคิดต่างๆเนี่ยออกมาแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยชอบคนนี้ที่ความคิดอ่ะมันไม่ใช่แค่แบบการออกมาบอกว่าสินค้าดียังไงทำไมถึงทำอันนี้ แต่ว่ามันชอบที่วิธีคิดของคนคนนี้อ่ะมันก็เลยทำให้คนเนี่ยรู้สึกประทับใจ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมแต่ละคนที่พูดมา หรือหลายๆคนที่สร้างตัวตนมาแม้ว่าจะไม่ได้มีผู้ติดตามหลักแสนหลักล้านนะคะ แต่เขาเนี่ยมักจะยอดขายเพิ่มขึ้นกันทั้งนั้น และนั่นก็คือเหตุผลว่าทำไมคนฉลาดเขาถึงทำการตลาดแบบนี้ เพราะว่ามันใช้งบน้อยมากๆ แต่ผลลัพธ์ดีสุดๆ เพราะฉะนั้นใครฟังมาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่า เอ้ย ฉันต้องขยับอะไรบ้างแล้วแหละ ฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วแหละ ฉันอยากจะทำให้ธุรกิจของฉันเติบโตขึ้นแล้วแหละ ไม่เกี่ยวค่ะว่าคุณจะสวยหรือหล่อหรือเปล่า ไม่เกี่ยวค่ะว่าคุณจะทำธุรกิจอะไร ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย เกี่ยวแค่กับว่าคุณน่ะอยากจะพาธุรกิจของคุณนำเสนอ ธุรกิจของคุณผ่านตัวตนของคุณเพื่อเข้าถึงคนที่อยู่บนโลกโซเชียลและโลกโซเชียลอยู่ในมือถือเครื่องนี้ที่คุณเลื่อนมาเจอแบบนี้เหมือนกันค่ะใครที่อยากจะเรียนรู้นะคะมีคอร์สคอร์สหนึ่งที่เป็นคอร์ส shortcut สุดๆเนื้อเน้นๆไม่มีน้ำสามชั่วโมงเต็มๆนะคะชื่อว่า Personal Branding Shortcut ค่ะที่ทำให้คุณได้เรียนรู้การสร้างตัวตนเป็นตัวจริงบนออนไลน์ในเจ็ดวันเนื้อหาก็จะมีขึ้นอยู่ตามนี้เลยนะคะใครที่คิดว่าเหมาะสมอยากจะเริ่มต้นคุณจะได้เข้าใจกระบวนการค่ะว่าทำให้ลูกค้ารู้จักทำให้ลูกค้ารักทำให้ลูกค้าซื้อทำให้ลูกค้าชอบแล้วมีขั้นตอนการสร้างตัวตนยังไงสอนไว้ในคอร์สนี้ค่ะจากราคาเต็มนะคะอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทใครที่เห็นคลิปนี้รับราคาพิเศษไปเลยสำหรับสิบคนแรกที่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและห้าคนแรกค่ะที่ทักไปที่ ไลน์ แอท แอท โค้ชใหม่ ดอท มี คุณสามารถรับ อีบุ๊ก ได้ค่ะ อีบุ๊ก นี้ก็จะเป็นเนื้อหาที่อยู่ในคอร์สนี้เป็นสไลด์เลยคุณก็จะได้ปริ้นออกมาแล้วก็จดได้ด้วยหรืออาจจะจดใน iPad ได้ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้ห้าคนแรก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทแถม อีบุ๊ก ทักได้เลยค่ะ capture หน้าจอนี้ส่งไปที่ ไลน์ แอท แอท โค้ชใหม่ ดอท มี แล้วแจ้งว่า ซี เอฟ หนึ่งเก้าเก้าเก้า ค่ะ